สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มพบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค 80 วิวริมข้างทาง กับอีก นี้แล้ว KY ครับ 9 นาที อ้าวเดี๋ยวจะได้รู้ว่า JR Wave หรือเปล่า ไม่ 6:38 นาที สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่ม พบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค 80 ชงมนัสริ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะ ที่สถานี นครปฐม กับขบวนรถธรรมดาที่ 258 น้ำตกธนบุรีอีกสักครู่ เอาต้อมครับ 4419 ขบวนธรรมดาที่ 258 น้ำตกธนบุรีนานแล้วครับไม่ได้เจอ ขบวนที่ 258 ที่สถานีนครปฐมนะ
โปรดครับที่สถานีนครปฐมที่สถานีนครปฐม ตอนที่ในชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่258ครับ
16:41 นาทีได้ขบวนธรรมดาที่ 258 น้ำตกธนบุรีออกจากสถานี นครปฐมครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะที่สถานีนครปฐมของเรา
ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีท่าสำโรงท่าแฉลบนครชัยศรีเป็น สถานีต่อไปครับ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะนครปฐม ก็จะมีรางข้างๆก็ทำเสร็จแล้วนะรางข้างๆ พร้อมเตรียมเปิดใช้ ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเดี๋ยวจะเล่าด้วย 17:09 นาที เรากำลังอยู่กับบรรยากาศ สถานี นครปฐม เปลี่ยนไปเยอะมากครับสถานีนครปฐม ตรงนั้นก็จะเป็น รางสร้างใหม่ก็คือเป็นรางคู่นะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี
ตอนนี้รางคู่ก็ใกล้จะเปิดแล้วนะส่วนนู้นตรงนู้นก็จะเป็นรางเก่า
นครปฐม เป็น ขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่
จะเป็นรางเก่า
40 ต้นทางจากสถานี
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
สุราษฎร์ธานี
รางเพิ่งทำเสร็จเมื่อไม่กี่วันนี้เองครับ
ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้
เพราะว่ารางก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะไปอยู่
กรุณารอรับโดยสารได้ในชานชาลาที่
ส่วนกลาง ก็เดี๋ยวเรามาส่องรถไฟกันครับ
1 ขอบคุณค่ะ Attention please. The arriving train is the Special Express train number 40 from Surat Thani 2.
เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากครับนครปฐมเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เรากำลังอยู่กับบรรยากาศสถานีนครปฐม แล้วนั่นก็คือเป็นอาคารใหม่นะ อาคารสร้างใหม่ ครับสถานีสร้างใหม่ใหญ่โตอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังเสร็จสรรพไม่สมบูรณ์นะยัง อีก หลายๆชิ้นหลายๆอันที่จะต้องทำอยู่นะ เทรดเดอร์ก็น่าจะ มารางนี้แหละ นะของ รถไฟชานเมืองตรงนี้ก็จะ เป็น รางหลีกนะไม่ใช่รางประธาน ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ ทางขึ้น ก็เพื่อจะข้ามไปสถานีฝั่งนู้น ก็ที่บ้านโป่งก็มีนะ เพชรบุรีก็มีราชบุรีก็มีก็จะทำทางขึ้น
โปรดทราบขบวนรถเทียบในชานชาลาทางที่1ที่ต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำปรับอากาศขบวนที่ 40 ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับท่านที่มารอรับเทียบที่ของท่านรอรับได้ในชานชาลาทางที่1เลยครับอัตราค่าตั๋วโดยสารเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์ท่านละ
ใหญ่โตอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะ ฉันก็อยู่บน ชานชาลาที่เขาสร้างใหม่ ก็จะดู มุมกว้างสวยงามกันเลยทีเดียว หยิบยกนำมาให้สหายได้ชมกัน
ชาลาที่1ครับ
อาคารหลังใหญ่มากครับ มาแล้วครับ 40 ก็ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะอัตราการเดินทางก็ถ้าขึ้นจากนครปฐมก็ประมาณ200กว่าบาทนะ มาแล้วครับ เยี่ยมครับ สวยงาม
สถานีนครปฐม ก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำเลยเข้าสู่ต้นเรียบร้อยด้วยครับจอดเทียบในชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำปรับอากาศขบวนที่ 40 ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ก่อนท่านขึ้นหรือลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นหรือเรือเข้าสู่ต้องเรียบร้อยด้วยครับ และสำหรับขบวนรถคันนี้ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายาสถานีบางบำรุงและสุดปลายทางที่กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ตอนนี้ขบวนที่ 40 ออกจากสถานี นครปฐมนะเวลา 17 นาฬิกากับ 18 นาที เปลี่ยนไปเยอะจริงๆครับเปลี่ยนไปเยอะมาก นครปฐมเมื่อก่อน รู้สึกจะ2 ปีที่แล้วอาคารตรงนี้ก็ ยังสร้างไม่เสร็จนะ ก็ยังเป็น ไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างนะเมื่อ2 ปีที่แล้วน่าจะเป็นปี 64-65 ครับ ช่วงนั้น เริ่มก่อตั้งเส้นทางรถไฟทางคู่เมื่อปีพ.ศ. 2561 ถ้าฉันจำไม่ผิดช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงวางแผน เมื่อปีพ.ศ.
โปรดทราบครับขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาทางที่1เที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่
2500
37 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 45 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีปะดังเบซา 2ขบวนนี้พ่วงรวมกันมาโดยขบวนที่ 45 อยู่ทางตอนหน้าของขบวน มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขอรับการโดยสารที่ในชานชาลาทางที่ 1 ครับ ขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 1 ที่ต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 และ 45 ปลายทางสถานีสุไหงโกลกและปาดังเบซาครับ
17 นาฬิกา กับ 19 นาทีอีกสักครู่ก็จะมี ขบวนที่ 3745 เข้ามาที่สถานีนครปฐมกับบรรยากาศที่ ไม่ร้อนและ ลมพัดแผ่วเบาเย็นสบายครับ เสียงอุลตร้าแมนนะ เอาละครับ อุลตร้าแมนครับมองหมายเลขเองครับ เยี่ยม อุลตร้าแมนครับ สุดยอดครับสุดยอด อ้าวออกแล้วนะอุลตร้าแมน มองไม่ถนัดเมื่อกี้เพราะสาเหตุมันต่ำมันต่ำเลขมันต่ำ ออกแล้วครับ ขบวนที่3745สวยงาม โอ้ตู้เสบียงนี่เก่ากึกเลยฮะ เยี่ยมครับ นี่เราก็มาว่ากันต่อ ถึงเรื่องราวในอดีตตอนที่สร้าง เส้นทางทางคู่สายใต้ เมื่อปีพ.ศ. 2561 ตอนนั้นก็วางแผน พอสักพักก็เริ่มแบ่งงานเมื่อปีพ.ศ. 2562 จากนครปฐมถึงหนองปลาไหล จากหนองปลาไหลไปถึง เพชรบุรี เฟส 2และเฟส 3จากเพชรบุรี ไปถึง หัวหิน เฟส 4เฟส 3เฟส 4ก็น่าจะหัวหินไปถึงประจวบคีรีขันธ์ เฟส 4เฟส 5ก็ทำไปถึง จากประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพรครับ นี่เรื่องราวที่ฉันรู้มาใน อดีตก็มาคุยให้กับ สหายได้ฟังกัน หากข้อมูลผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยสหายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อไป 17:49 น.เดี๋ยวจะมีขบวนรถ ธรรมดาที่262นะเข้าสู่สถานี นครปฐม นะครับขบวน262นะ เยี่ยมครับ อ้าวอาต้อมครับโอ้ โอ้นี่262ได้วีแชร์มาด้วย มองไม่ทันตัวเลขเอาต้อม
รถขบวนรถจากพื้นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ผู้โดยสารคนขับรถลงมาก่อนนะครับโปรดอย่าเพิ่งเดินสวนขึ้นมานะครับโปรดยืนรอก่อนนะครับที่นี่สถานีนครปฐมสถานีนครปฐมก่อนท่านลง
262ออกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูขบวนต่อไปกัน 17:53 น.จะมีขบวนรถ ด่วนพิเศษ ทักษิณารักษ์ ที่31กำลังจะเข้าสู่สถานี นครปฐมครับนำขบวนโดย QSY ยังไม่ทราบหมายเลข <coughs> พูดผิดพูดถูกนะ เดี๋ยวดูหมายเลขกันเอาเองนะครับ ฉันก็มองไม่ถนัดด้วย ว่าเป็นหมายเลขอะไร มาแล้วครับ มองหมายเลขเอาเองนะครับ QSY ครับโอ้อุลตร้าแมน หน้ารอมาเลยทีเดียวครับโอ้ สวยงาม โอ้
โปรดทราบที่นี่สถานี
น้องชายถ่ายใหญ่เลยน้องชาย
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
สังเกตให้ดูสังเกตให้ดีนะครับ ดู
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งสถานีราชบุรี
สีเริ่มดำคล้ำ แต่ก็รักษาความสะอาดได้ดีครับ
สถานีเพชรบุรี
อย่างว่าล่ะครับรถจีนนานแล้วตั้งแต่ปี
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
พ.ศ. 2559 ถ้าฉันจำไม่ผิดเพิ่งมาใหม่ ก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อนะ กับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ที่ 31 คิววายดังขึ้นแล้ว ขยับแล้วครับ ออกไปแล้ว สวยงาม <coughs> สวยงามกันเลยทีเดียวครับ โอ้ตู้เสบียง เมื่อไหร่ฉันจะได้นั่งสักที ราคา ไม่น่าเป็นมิตรเท่าไหร่ครับ นักรีวิวอย่างเราต้องทำให้ได้ เยี่ยมครับ สุดยอด เดินทางปลอดภัย 18:12 น.เดี๋ยวจะมีขบวนรถ ธรรมดาเซเดอร์ จากธนบุรี เข้าสู่นครปฐม กับบรรยากาศที่เย็นสบาย 18:13 น.เราก็จะเห็น ขบวนธรรมดาที่ 912 นะ น้ำตก แล้วก็ธนบุรีเยี่ยมครับ โอ้ โอ้ เบรกแน่นอน
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่ลงสถานีนครปฐมก่อนท่านลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถเข้าสู่ต้องเรียบร้อยด้วยครับ
เป็น รถน้ำตกนะ น้ำตก แล้วก็ธนบุรีปลายทางธนบุรี ก็เป็น ขบวนรถนำเที่ยวนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวก็เยอะกันเลยทีเดียว
จุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานี ศาลายาสถานีบางบำรุและสุดปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ออกแล้วครับ เยี่ยมครับ โอ้ดูเร่งเครื่อง แต่ว่ามองไปมองมานี่ สู้สายอีสานไม่ได้นะเรื่องเครื่องเนี่ย สายอีสานนี่เครื่องแน่นกว่า ขบวนรถที่เทียบท่าในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถที่355นะ กรุงเทพหัวลำโพง สุพรรณบุรีครับโอ้ นานครั้งที่จะได้เห็น รถสุพรรณบุรี 355เยี่ยมครับโอ้ สี่ตู้กันเลยทีเดียว โอ้โหเบรก
โปรดทราบที่สถานีนครปฐมที่สถานีนครปฐมก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำรถเข้าถูกต้องเรียบร้อยด้วยครับจอดเทียบในชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารชานเมืองขบวนที่355ปลายทางสุพรรณบุรีครับ และขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์สถานีพรหมเดชสถานีคลองบางตาล ชุมทางหนองประดู่และสุดปลายทางที่สถานีสุพรรณบุรีครับ
เคียงคู่กับเศษเดอร์นะ รถ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุพรรณบุรี
ตัวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์สถานีพรหมเดือดสถานีคลองบางตาลเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ไปแล้วครับ โอ้ ดูเร่งเครื่องอันนี้เครื่องแน่นกว่านี่ใช้ได้อยู่เครื่องแน่น ก็ไม่แพ้สายอีสานแต่อย่างใด ไปแล้วครับ 18 นาฬิกากับ 21 นาที เรากำลังอยู่ที่บรรยากาศ สถานีนครปฐม 18 นาฬิกา 42 นาที เดี๋ยวจะมีขบวนรถเร็วที่ 169 เข้าเทียบท่าในชานชาลาที่ 1 นครปฐมนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จะมาเทียบชานชาลาทางที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลา ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารประจำขบวนรถเท่านี้รอรับการโดยสารที่ชานชาลาทางที่ 1 ค่ะ
มาแล้วครับขบวนที่ 169 18 นาฬิกากับ 47 นาที นำขบวนโดย QSY ยังไม่ทราบหมายเลข เปิดไฟสว่างกันมาเลยครับ โอ้ อ้าวปิดแล้ว อ้าวเปิด QSY ครับ เยี่ยมครับโอ้มองหมายเลขเอาเองเด้อ ขบวนที่ 169เยี่ยมครับ ขบวนที่เทียบท่าในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วที่ 169
โปรดทราบครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่
เป็นขบวนรถเร็วที่ 169
1 ณ ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลาครับมีตั๋วในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งสถานีโพธาราม
ออกแล้วครับ
สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
คนก็ดูโล่งๆนะ ไม่ค่อยจะเต็มเสียสักเท่าไหร่นะ ในเมื่อที่ฉันเดินทางไปเมื่อ2 วันก่อน คนผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเยอะนะ แล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศขบวนด่วนที่ 83 กัน สักครู่ ที่นี่สถานีนครปฐม ยาวๆกันไปครับ 9:08 นาที เรากำลังอยู่กับบรรยากาศสถานีรถไฟ นครปฐม นี่ครับนครปฐม กับบรรยากาศชิวๆ จะมีขบวนรถ นำเที่ยว 912 สวนสนปฏิพัฒน์ กรุงเทพหรือหัวลำโพงสักครู่ครับ หลังจากนั้น เรา ก็จะนั่ง 351 กลับราชบุรีเพื่อไปส่งน้องชายที่ราชบุรี แล้วฉันจะรีวิว 351 ให้สหายได้ชมด้วยครับเพราะว่าช่องฉันนี้ไม่มี รีวิว 351 ก็เลยถือโอกาส นั่ง 351 ไป ลงราชบุรีบ้านเก่า ดินแดนที่ฉันอยู่ หลังจากนั้นก็จะ ขึ้นขบวน 85 กลับสู่นครศรีธรรมราชต่อไปครับ
โปรดเข้ายืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับอีกสักครู่มีรถสินค้าวิ่งผ่านครับอีกสักครู่มีรถสินค้าวิ่งผ่านครับ
โอ้ อ้าวเป็นรถสินค้านะตอนนี้ เอาต้อมครับโอ้ต้อม มองไม่เห็นหมายเลข 722มาอีกแล้วครับ722ครับ722เอาต้อม ไม่ใช่รถนำเที่ยวแต่อย่างใดนะ เป็นขบวน รถสินค้า 722ยาวมากครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมี 912 เข้านะ ส่วนปฏิพัฒน์กับ กรุงเทพ หรือหัวลำโพง สักครู่ ครับ สำหรับ ส่องรถไฟที่นครปฐม ใน ช่วงเย็นในค่ำคืนนี้ ฉันก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับบรรยากาศ ขบวนธรรมดาที่ 351 กับราชบุรีดินแดนที่ฉันอยู่ หลังจากนั้น ก็จะขึ้นขบวนด่วนที่ 85 เพื่อทำคลิป ยาวไปถึงนครศรีธรรมราช ต่างคนก็ต่างกลับครับ ฉันเองก็ต้องกลับไปทำภารกิจส่วนน้องชายก็ ทำงานกันต่อไป จะเป็นคลิปอะไรนั้นในวันพรุ่งนี้ติดตามได้ในขบวนด่วนที่ 85 นะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องฉันด้วยฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิปมีคลิปทุกวันให้ชม ขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตามขอบคุณครับ